วันนี้เราจะมาทำดอกไม้จากใบเตยหอมนะคะ สำหรับคนไหนที่อยาก ทำดอกไม้นะคะ ไว้ในรถหรือว่าไว้ในบ้านปักแจกันหรือว่า ไปไหว้พระนะคะ หิ้งพระ จากใบเตยนะคะ ก็สามารถทำได้บางคนนะคะที่บ้านจะปลูกใบเตยเยอะแยะเยอะแยะนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร บางทีก็ไม่ได้เอาไปทำขนม บางทีก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ก็เอามาทำดอกไม้ประดับตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ จะช่วยให้มีกลิ่นหอมนะคะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ว่าพับลงยังไงนะคะ ก็ ตอนดูไม่ยากนะคะ แต่เราต้องลองทำค่ะ ทำสัก เยอะๆนะคะ 4-5 ดอกขึ้นไป แล้วเราจะทำได้เองนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นภาพเร็วนะคะ ดอกหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็ถ้าทำสวยนะคะ ดอกหนึ่ง กลีบนะคะ จะมี2สีนะคะ สีเข้มกับสีอ่อน คือการพับกลีบของเขานะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะ พับประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ตรงท้ายใบนะคะ ก็ไม่ต้องตัดออกก็ได้ ก็ทำเป็นเหมือนใบนะคะ ประดับนะคะ เราก็จะพับหมุนเข้าหมุนเข้า แล้วก็จะหัก ใบออกนะคะ ให้เป็นแบบนี้ ก็แต่ละใบนะคะ เราก็ทำแต่ละดอกแต่ละดอก แล้วก็เอามา ทำเป็นช่อดอกก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นช่อหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็ได้ง่ายๆ แต่เคยลองทำเป็นต้นไปแล้ว มันทำยากนะคะ มันหมุนยากก็เลยทำแยกดอกแบบนี้ แล้วก็ค่อยมาประกอบใส่กันจะง่ายมากกว่านะคะ นี่ค่ะ ลักษณะ พอเรามาเย็บใส่กันมา ใส่เป็นช่อนะคะ ก็จะมีความสวยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะการทำก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก ก็สำหรับใครเพื่อนๆนะคะ ที่อยากลองทำก็ มาหัดทำดูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรามาค่อยๆค่อยๆดูนะคะ ดูช้าๆ ตั้งใจดูนะคะว่าการพับยังไง ดูไปมันก็ไม่ยากนะคะ อันนี้ก็ให้น้องที่ทำงานทำให้ดูนะคะ เพื่อที่จะทำไว้แล้วก็จะลองเอามาหัดทำดูนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็คิดว่าทำได้นะคะ ก็เคยลองทำดูอยู่นะคะ ก็สวยอยู่ นี่ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ เรามาทำให้มันได้ครบช่อกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะลักษณะการทำนะคะ เราก็ใช้มือข้างซ้ายก็หมุนหมุนเข้ามานะคะ แล้วก็พับมือข้างขวานะคะพับกลีบนะคะ ลงแบบนี้ พับจนกว่าจะหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้จากใบเตยของเรานะคะ ก็ จะเอามาทำเป็นช่อนะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ สวยงามค่ะ